สัมผัสบรรยากาศชนบททางภาคเหนือและอีสานของเขมร เราเข้าทางด่านช่องสงำศรีสะเกษ ภาพช่องสงำเมื่ออดีต แต่ปัจจุบันนี้ช่องสงำนั้นได้พัฒนาไปมาก ทั้งอาคารสถานที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคาสิโนซะด้วย เราผ่านเข้าเมืองอลองเวงของจังหวัดอุดรมีชัย แต่ไม่ได้มุ่งไปที่เสียมเรียบ บริเวณนี้เป็นเขตทางภาคเหนือของ เขมร เราก็เลาะเลียบไปทางขวามือเพื่อที่จะไปทางภาคอีสานต่อไป ผ่านเมืองพระวิหาร กระแจะ มันดุคีรี และรัตนคีรี พอเข้าสู่พื้นที่ของเขมร พื้นดินแถบนี้จะลดต่ำลงกว่าระดับของประเทศไทยมาก เขาจึงมักจะเรียกบริเวณนี้ว่าเขมรต่ำ ถนนที่มุ่งเข้าสู่เมืองเสียมเรียบนั้นจะเป็นถนน4เลนอย่างดี ส่วนถนนเลาะเลียบชายแดนจะเป็นแค่2เลน แต่ก็โอเคพอใช้ได้ วิถีชีวิตชาวบ้านอยู่กันอย่างเรียบง่าย หมู่บ้านชุมชนกระจัดกระจายอยู่กันห่างๆ ไม่หนาแน่น การขนส่งโดยรถตู้จากชนบทเข้าสู่เมืองใหญ่ ก็ขนได้สารพัดตามที่เห็นอยู่นี้ การค้าขายในชนบทก็เช่นเดียวกับบ้านเรา มีรถพุ่มพวงไปเรื่อยๆ บางท้องที่ก็มีความอุดมสมบูรณ์มากเช่นเดียวกัน เช่นเราจะเห็นว่าต้นไม้เขียวขจีสองข้างทาง เต็มไปด้วยสวนยางพารา ต้นมะพร้าว ต้นหมาก ตามชุมชนในหมู่บ้าน เราก็ลองลงแวะชมแวะซื้อดู ดูเขาชั่งตาชั่งอย่างของโบราณดั้งเดิม มีมะม่วง ขนุน ทุเรียน เขาบอกว่าทุเรียนที่นี่อร่อยกว่าประเทศไทย บ้านริมทางก็จะมีมุ้งสีขาวเอาไว้ดักแมงดาดักแมลงตลอดแนวเส้นทาง สินค้าพื้นบ้านต่างๆก็แตกต่างกันไป เช่นปลาย่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวเมืองกำปงธมเท่านั้น ส่วนสไปเดอร์แมลงทอดก็จะพบอยู่ทางกำปงจาม ส่วนบ้านหลังเล็กเรียงรายตามชายแดนบอกว่าเป็นบ้านของทหาร ส่วนอาคารบ้านเรือนที่อยู่ในชุมชนหรือในตลาดก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เราสังเกตเห็นว่าหมู่บ้านหรือบ้านที่ปลูกกันเรียงรายตามข้างทางในทุ่งนานั้น ก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆสูงๆส่วนมากทาสีด้วยสีฟ้าบ้างสีน้ำเงินหรือสีน้ำตาลบ้าง เอกลักษณ์ของบ้านขแมรนั้นจะเป็นลักษณะบ้านทรงผอมสูงๆใต้ถุนโล่ง หลังคานั้นก็จะมีจั่วสามเหลี่ยมแบนๆ หน้าต่างช่องเล็กๆ ประชากรสัตว์เลี้ยงส่วนมากเราก็จะพบเป็นวัวไม่ค่อยพบควาย เขาบอกว่าวัวนั้นใช้ประโยชน์ทั้งไถนาและ ลากเกวียน บ้านเขมรในชนบทจะนิยมสร้างบันไดพาดจากนอกบ้านเข้าสู่ตัวบ้าน ไม่ปรากฏบันไดที่สร้างจากใต้ถุนขึ้นไป ในพื้นบ้าน เนื่องจากบ้านสูงฉะนั้นบันไดก็จะต้องพับทอดเป็น2ทอด3ทอดกว่าจะถึงบน อีกอย่างหนึ่งที่เราพบก็คือเขาจะนิยมแกะสลักตัวเลขปีพ.ศ.ที่สร้างบ้านเอาไว้หลังคาบ้านทุกหลัง ไกด์เล่าว่าเนื่องจากพื้นที่เขมรต่ำบริเวณนี้มันเป็นที่ติดกับทะเลสาบพื้นที่ราบน้ำจะท่วมสูงอยู่เสมอฉะนั้นจึงนิยมสร้างบ้านทรงสูง โดยเฉพาะบ้านตามท้องทุ่งหรือทุ่งนา สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่าทุกวันนี้บ้านชาวเขมรก็แยกแบ่งตามฐานะหรือรายได้ด้วยเช่นเดียวกัน เขมรแถวแถวเมืองรัตนคีรี <laughs> ถิ่นอีสานก็มีชนกลุ่มน้อยอยู่อีกจำนวนหนึ่งซึ่งรัฐบาลจะต้องมาสร้างที่อยู่อาศัยให้ ชนกลุ่มนี้ก็เลื่อนลอยไปเรื่อยๆแล้วแต่เขาจะสั่งย้ายไปที่ไหนก็สุดแท้ ที่นี่เราพบว่ามีแต่เด็กๆทั้งนั้น พรมแดนด้านนี้จะติดกับเวียดนามเป็นส่วนใหญ่และลาวบ้างเล็กน้อย เมืองรัตนคีรีเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญอีกเมืองหนึ่งของกัมพูชา ที่นี่จุดเด่นก็คือทะเลสาบบนปล่องภูเขาไฟโบราณ ชาวบ้านมักจะมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่กันมากมายและก็สร้างเอกลักษณ์ต่างๆเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมสวยงามเช่นเดียวกัน หนุ่มสาวชาวเขมรดูหน้าตาดี เราสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งว่าเสื้อผ้าที่นี่เขาชอบชุดลายเหลือเกิน ที่นี่ห่างจากพนมเปญประมาณ600 กิโลเมตร เส้นทางไปสู่ปราสาทบันเตียสเรหรือบันไทยศรีจะเป็นทุ่งนาที่เต็มไปด้วยต้นตาล ฉะนั้นชาวบ้านแถวๆนี้จึงพากันทำน้ำตาลขายข้างริมถนน เป็นคล้ายๆเป็นโอท็อป เป็นของฝากของที่ระลึก เรียกว่าน้ำตาลตะโนด เรามาเที่ยวทางชนบทของภาคอีสานเขมรเห็นอะไรมาก็เล่าสู่กันฟัง เบื้องหน้าสูงๆโน้นก็คือประเทศไทย ขอได้รับความขอบคุณจากเจสไตล์ไอเจริญ สวัสดีครับ ออกกุลเจริญเจริญเนอ